HondaAccord 2.4 หรือภาษาตลาดคือ เรียกว่า เจ้าปลาวาฬนะครับ สวยๆ พร้อมใช้ครับ แต่งสวยแต่งหล่อมาแล้วคันนี้ โดยเฉพาะทะเบียนครับ ถ้าเปลี่ยนเลข 6 ตัวนึงนี่ก็เป็นทะเบียนประมูลเลย ทะเบียนกบนี่คือการงาน นะฮะการงานดี ตัวบอนี่คือบารมีหนุนนำ นี่ครับที่เขาประมูลกัน ไปล่าสุดนะครับ ทะเบียนสวยครับ รถก็สวยครับ พร้อมใช้ พาดูรอบคันครับ ลงแม็กมาแล้วนะครับ แม็กขอบ 18 ยางแม็กซิส 225 ครับ สเปคยางหน้าหลังสุดยอดเลยนะครับ เส้นหนึ่งหลายตังเลยฮะ 3,500 นะครับ นี่ข้างหลังเป็นแฮนด์คุกนะครับ พาดูรอบๆคัน ระยะเบรกจะสั้นมากนะครับ เพราะว่าหน้ายางจะกว้าง ปลายท่อแต่งครับซูมดูยางครับ โอ้โห เหลือลึกเลยฮะ Accord 2.4